สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ SF channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู Galaxy S ยี่สิบสี่ Series นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับ สิบโมงยี่สิบสี่ นาที แต่ว่าผมจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวประมาณบ่ายสามสี่โมง <laughs> รีบเปิดคลิปจังเลยสงสัยตื่นเต้นนะ โอเค เดี๋ยววาร์ปไปที่ลาดพร้าวกันเลยตอนเย็นนะฮะ บาย ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เอ่อ บ่ายหนึ่งยี่สิบหกนาที ผมมาไวก่อนจะมานี่ประมาณ สามสี่โมงใช่ไหม แต่ว่าธุระเสร็จก่อนก็เลยมาก่อน เอ่อ บูธ Samsung ก็ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ข้างล่างเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าว ตอนนี้มีมินิด้วย บูธรถนะ ก็ลงไปที่ชั้นหนึ่งฮะ นู่นแหละครับบูธ Samsung โห คนเยอะมาก นี่ดูคน คนเยอะจริงๆ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเครื่องจริงเลยฮะ ก็คือตอนเนี้ยผมมาเร็วเกินนะ ดูคนเยอะมากข้างล่าง ดูคนดิ เยอะจริง เขาบอกว่าเข้าได้ตอนบ่ายสามแต่ว่าผมนี่มันเพิ่งบ่ายหนึ่งครึ่งเอง เดี๋ยวผมจะไปดูข้างบนก็ได้นะครับ อ่า ผมมาข้างบนแทนนะ อันนี้ก็เป็น S ยี่สิบสี่ Ultra สีไทเทเนียมเหลืองนะครับ นี่ ข้างๆเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะ ข้างบน ผมว่าก็สวยนะเนี่ย สีนี้เหมือนจะสวยสุดแล้ว นี่เลย อันนี้เป็นตัวเล็กนะ อันนี้น่าจะสี สี silver เปล่าวะ ประมาณนั้น อันนี้จะเป็นสแตนเลสนะ และอันเนี้ยจะเป็นไทเทเนียม โอเคเนี่ยอันนี้สำหรับ S ยี่สิบสี่ ตัวเล็กสุดนะครับ อันนี้เป็น S ยี่สิบสี่ plus อันนี้สีดำ เดี๋ยวผมลอง เอ ไอ ให้ดู อ่า อันนี้คือสีดำนะ นี่คือ เอส ยี่สิบสี่ Plus อันนี้จะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ มันก็จะแบบเหลือบๆแสง มันจะออกสีเหลืองๆหน่อย นี่เลย สวยนะครับสีนี้ แต่ว่าสีเหลืองสวยกว่า จอ จอแบนแล้ว ส่วนราคาก็ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ สี่หมื่นหกพัน เริ่มต้นนะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ Plus สามหมื่นแปดพัน ก็ตัวเล็กสุดก็จะเป็น สามหมื่นสามพัน กล้องถ่ายรูป เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ Ultra Wide สิบสอง เลนส์หลัก สองร้อย Tele สิบ และ Super Tele ห้าสิบ ล้านนะครับ ในส่วนของ เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ plus นะครับ Ultra Wide สิบสอง เลนส์หลัก ห้าสิบ แล้วก็เลนส์ Tele สิบ ล้านครับ อันนี้คือกล้องหน้า เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ประมาณนี้เลย โอ้โห สดมาก
นี่สีดำ
ถ่ายให้ดูรูปหนึ่งนะครับ อันนี้วิดีโอ ผมว่ากล้องหน้ามันสดมากเลยเนี่ย สดมากๆกล้องหน้า อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ
เสร็จรอนาน
เดี๋ยวจะลองอัดให้ดู
ไม่ต้องส่งมันเป็นสีที่ปิ้งมาแล้วปิ้งมาแล้ว
อันนี้เลนส์ ultra wide อันนี้เลนส์หลักนะครับ คูณสาม คูณห้า คูณสิบ ได้ได้ไกลสุด ยี่สิบ เท่าเหมือนเดิม แต่ผมว่ากล้องกล้องดีกว่า เอส ยี่สิบสาม อีก ผมว่ากล้องมันดีกว่า เอส ยี่สิบสาม อีกนะครับ
ทีราคาให้วันนี้แล้ว เอส ยี่สิบสองนะ ความจุเท่าไหร่
ในส่วนของการเล่นเกม S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ชิป Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ก็ประมาณนี้เลย เกมก็ลื่นนะครับ ผมว่าความลื่นไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับ S ยี่สิบสี่ plus แล้วก็ S ยี่สิบสี่ ปกติเนี่ยจะใช้ Exynos สองพันสี่ร้อย นะครับ
Oh, I love it so pretty, and I'm doing it right. Letting myself go under. When love sings like thunder. Yeah, I know.
So pretty, and I'm doing it right. Letting myself go under. When love sings like thunder.
ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ S ยี่สิบสี่ Series ทั้ง สาม รุ่น ผมก็ลองเล่นให้จบครบแล้วยกเว้นเรื่อง เอ ไอ นะ ไปดูช่องอื่นเอาแล้วกันนะครับ ผมไม่สามารถลองให้ได้เนาะ เออ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาทำอะไร รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ่ามาดูบูธข้างล่างวันนี้ก็จะมีแต่คนดังนะ วอน Samsung ฮะ เอ่อ ปีหน้าหรือว่างานหน้านี่ผม ผมขอเข้าไปเป็นสื่อมั่งนะครับ จะขอบคุณมากๆ